สิได้
คุณนงรัตน์เพิ่นว่าหมานค่ะว่าสั่น
สาธุสาธุน้ำค่ะ
เออหมานก็ซอยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้อเฮ็ดสิเฮ็ดหม่องทำงานให้เพิ่นใหม่กระเบื้องของน้ำกระปู คือสิพ่อ
ค่ะ
บ้านนี้ที่เฮ็ดหม่องทำงานให้เพิ่นใหม่แต่ว่าทรายยังทรายบ่ทันได้พ่อ
ค่ะ
ค่ะ
เออบาดนี้สิถามความฝันบ่
ค่ะถามความ
ค่ะ
ถามถามไม่ไหวนี่
ฝันให้ FC ค่ะค่ะ
ฝันต่องวด
บาดคือสิเอาตองวัดทุงวัดทุงวัดแต่เฮ็ดจังได
เอาได้ข่าวว่าอาจารย์ฝันแล้วดิ
เออเมื่อคืนนี่แต่แต่สมัยเป็นเรื่องเออ
เอาอีกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเสียงไว้ก่อนได้ปะค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะแป๊บนึงท่านไหนที่
เอา
ที่ดูไลฟ์สดอยู่นะคะ
อันช่องนี้เอายะเอาย่างกันไปในศาลาให้ก็ได้
ให้จีนย่างเอาเข้าไปไว้ก่อน
เออบ้านนี้พันว่ามาล่างพอเตาเพิ่นตายแต่ผมเป็นเล็กน้อยเพิ่นย่างมาเล่นน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นมาเล่นน้ำแต่ว่าก็อุดมสมบูรณ์อยู่นี่ตายแต่โดนก็ได้ เพิ่นมาเล่นน้ำมาคุยกันไปเรื่องพอจะอยู่จังใดใจกินจังใดมาจังใดจะคือผมมาหาลูกก็เคลีย
ค่ะ
ผมว่าเพิ่นบ่มาหาเคลียมาถามกัน โอ้ยพอก็คือน้ำเฮียนน้ำซ่านอยู่น้ำพอนะน้ำมัน แม่น้ำหยังเจ้านี่ละเพิ่นว่าจั่งซี้เออ
ค่ะ
เพิ่นว่าบาดนี้นั่งคุยไปคุยมา โอ้ยพ่ออั่นพ่ออยากอั่นพ่ออยากสูบยาซ่องมาซั่น
ค่ะ
ยาหยังล่ะพ่อยาแปดห้า
ค่ะ
น่ะนนทกาศมึงเด้อมึงเด้อ
เออยาแปดหา
นั่นโอ้
เออ
เห็นบ่บัดนี้
แมนค่ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากสูบยาแปดห้าว่าซั่น
มีน้ำน้องแมว
ค่ะ
เออว่าอยากสูบยาแปดห้าในซองยาแปดห้านั้น มันมีเก้าสิบเลยแปดห้าเก้าสิบ
แปดหาเก้าสิบ
แม่นมีเลขสองตัว
แปดหาเก้าศูนย์
แปดห้าเก้าศูนย์
ห้อยเขียนแหม่มนทการ
แปด
แปดหาเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ย
แปดห้าเก้าศูนย์ค่ะ
เนี่ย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 
โอ้นี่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 
เอาเบอร์เออขอเบอร์โทรใช้น้ำเนี่ย
ค่ะ
เทียละคนเทียละคนก็โทรมาบอกว่าคันอาจารย์บ่อยากเมียก็ขอ
อันนี้เบอร์โทรอาจารย์เด้อพี่น้อง
YouTube เอาหมายเลขบัญชีใช้น้ำผมตนเขาบ่กล้าใส่ดอก
มันใส่บ่ได้
กัดใจแวบๆหาย
เออผม
ค่ะ
ได้อยู่ค่ะ
เออ
จ้า
ก็นี่คุณนงรัตน์บอกว่าจะโอนทำบุญด้วยนะคะ มีหมายเลขบัญชีแล้วสาธุสาธุด้วยนะค
เออนี่
สาธุบุญค่ะ
ะ
เอา
ที่ความฝันนั่น
กล่องเก็บตัวคือเป็นจังซี่
พ่ออยากพ่ออยากสูบยาแปดหา
ฮะ
ค่ะ
บ้านนี้ผมเลยว่าพ่อยาแปดหานะผมบ่มีร้านค้ามันไก่ผมมีแต่ยาเส้นแปดหา
ค่ะ
เออบ้านนี้ในซ่องยาแปดหานี่มันมีเลขเก้าสิบน้ำแปดห้ากรุงทองก็แปดห้าเก้าเก้าศูนย์
ค่ะ
บ้านนี้ เพิ่นก็เลยชวนไปจะใส่ด่างน้ำใส่ตุ่มใส่เบ็ดน้ำพอว่าว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยไปน้ำเพิ่นนี่บัดนี้ไปใส่คือเป็นเล็กน้อยพุ่นละสมัยพุ่นละหาบตุ่มหอมยางแลน้ำก้นเพิ่นพุ่นละแต่ว่าไปใส่ตุ่มหอนน้ำยำตีปลาหลายหลายปลากระเปียดนี่แหละนี่แหละแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นน่ะว่านี่ไปไปยามเม็ดเพียกไปยามเม็ดเพียกเพิ่นเลยอั่นเอานั่นให้ เอาเอาแนวห้องมือกับหาห้องมือกำกำห้องห้องปลดปลดไหมมือก็หาอยู่แล้วเด้อ
ค่ะ
เออ ก็ฝันห่วยก็ว่ามันฝันคักอยู่เนี่ยฝันว่าพอมาเหลือน้ำแตว่าช่วงนี้บ่แมันพุ่มต้องขอไว้จังหน่อยว่าถ้าพุ่มมาบอกก็สิเขียนลงอีกตัวหนึงก็บ่เป็นหยังแมันว่า
ค่ะ อ๋อ อันนี้เป็น
เป็นหมาล่างพอ
เป็นพ่อของพระอาจารย์ที่เสียไปแล้วเนาะค่ะเพิ่นมาบอก
แม่นแม่นแม่นเป็นเป็นพ่อที่เสียไปแล้วเพิ่นมาบอก
เพิ่นอยากสูบยาแปดห้า
อยากสูบยาแปดห้า
แต่ว่าที่ที่มาขอเหล่าซีซิมน่ะเป็นพุ่มวัดนี่เนาะค่ะ เป็นพุ่ม
ที่มาขอเราสี่สิบให้แบ่งเครื่องนั่นแบ่งเครื่องก็เป็นสองศูนย์นี่แล้วแมันบ่
ค่ะ แมนค่ะ
ก็เป็นผู้วัดให้เรามาขอก็เลี้ยงก็ยังเรียบร้อยแล้ว
เป็นพุ่มวัด ค่ะ
เออ เป็นผู้วัด
อันนี้เป็น พ่อของพระอาจารย์นะคะ ยังไม่ใช่ภูมิวัดมาบอกนะคะ
เออ เออ อันนี้เป็นพ่อเพิ่นว่าอยากสูบยาแปดห้า
ค่ะ
เออ
แปดหาแต่มีเก้าศูนย์
มันก็ แปดห้ามันมีในซ่องกันเก้าศูนย์อยู่แล้ว แต่ว่าก็จะจะเอกับน้องแมวเขาดีเนาะ
ค่ะ
อืมนี่เนาะ
แมนค่ะ
มันเข้ากันนี่ดิมัน
แมนค่ะ
นี่เนี่ย
ถ้าจับแยกเนาะค่ะพระอาจารย์
อืม แมน นี่เฮ็ดหกประตูนี่จะเป็นแปดหาเลยนี่
ค่ะ
นี่แมนบ่
แมนค่ะ
เออดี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 
แต่ FC เพิ่นก็ว่าผู้ใดที่จับอยู่ในนี่หาตัวนี้อาจวิ่นทั้งบนทั้งล่าง แมนค่ะ
แมน
อาจจะมีโชคทั้งบนและล่าง
อืม
กับพิจารณาเบิงเนาะค่ะ
อืม แมนอืมแต่ว่ากับฝันเห็นพอก็ซื้อซื้อเฮ็ดให้เพิ่นแล้วล่ะเออซื้อซื้อยาสูบถวายพระแล้วเมื่อเช้านี่
ค่ะ
<laughs> เพิ่นอยากสูบยาแปดห้าเออก็โอ้ก็จะเป็นคำมันคูณเนาะกันว่าฝันต้องวดก็เลยต้องวดรถแหม
ค่ะ
อันซุ่มมันโทรมาก็คุ้มนอนเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยมาก็โทษเอาหมายเลขบัญชีให้แล้ว นอนเด้อพระอาจารย์นอนนอน <laughs> นอนหน้านอนหน้าอยู่หันแล้วบอกเขานอนนั่นน่ะโอ้ย ก็อยากให้
ย่านนะ
ย่านพระอาจารย์บ่ฟัน
ย่านมาฝันต่องวด
แต่ว่านอนนอนนอนนะแต่ว่าโทรศัพท์ดังอยู่มันขึ้น
เออ อันนี้แหละนี่ล่ะผมฝันในท้ายมากหมดเนี่ยเนาะผมว่าฝันว่า ที่เรียมันเลขออกแล้วเนาะฝันฝันก้อนมือสิเลขออกขึ้นหนึ่งบ่เหรอฝันมาเขาเจ้ามามานิมนต์ไปขนเข่าขนหยังอยู่หน้าเขาเจ้าล้อมเข่าล้อมยังไงคือสมัยเก่าเห็นไหม
ค่ะ
ค่ะ
ไปขนเข่าบ้านนี่ขนเข่ารถหน้าทงบักไงได้กล่องบักไงเข่าแต่ว่าบาทนี่เขาเจ้าเลยส่วนในเบื้องนักกินไปเบื้องเขาเจ้าขางัวโบ้ยเป็นโคดเป็นโคดด้วยใส่เพียความฝันมันก็เข่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็ฝันที่ว่ามีมีงิ่งเอาเอาเอาหลานเอาเอาลูกมาถวายเนาะว่าหนูมีผัวหลายคนหนูเลี้ยงบ่ได้
ค่ะ
มันหลายคนผัวทั้งหลายที่ว่ามีลูกมีมีลูกหลายคนเลี้ยงบ่ไหวเลี้ยงซอยหนูแน่
ค่ะ เออว่ามีผัว
มันเอาลูกเอาลูกมาให้พระ เอาเอาเอาลูกเนี่ยหนูเสียลูกมาท่านแต่ว่าหนูมีผัวหลายคนหนูเลี้ยงบ่ไหว <laughs> ได้อยากหัวว่าเขา
ค่ะ
เออ
จังใดจังวางสั่นวะติ
จังไหนจังว่าจังสั่นเนาะอันนี้ฝันเก่าฝันข้องเก่าก็ฝันมาก็จะให้ไปลาดรถทรายมาแต่บึงกัน ว่าไปที่สิบขั้นนั่นวันนั่น
ห้วยบ่แม่นเฮาสิได้ใช้มาแต่ทางพุ่นบ่อาจารย์
เขาเจ้าเลยว่าโอ้เขาเจ้าโทรมาถามว่าโอ้เขาเจ้าแกอันแกท่องแกแกท่องแกเงินมาถวายต่อพระอาจารย์น่ะโทรมาฝันว่าแกไส้นะ ตอนนั้นก็จะแก่ทรายมาถวาย
ค่ะ
อืมกับความฝันเนาะความฝันว่าก็สิว่าได้ดึงออกว่าส่วนมันออกไปแล้วนี่เพราะว่าแมนมันคือว่าเขามันอยู่คนละหนาจังซี่ <laughs> เนี่ยความฝันก็เรียกแมว
จังเขียนเขียนใส่กันก็ได้พระอาจารย์
อืม
เพราะว่าของอาจารย์จะมีแต่เลขฝันกับเลขน้องแมวเนาะ
อืมหนานี่ไว้
ข้างล่างนี่จังเขียนใส่เลขน้องแมวก็ได้
โอ้บะโอ้แม่นี่อันนี้บ่เป็นภูมินี่พอ
ค่ะ โอพอบอก
ค่ะ
พอ
โอ
ภูมิยังบ่มา
เหลือผู้แม่นบ่ค่ะ
เหนือภูมิว่าเนี่ยมาผู้เฒ่าว่าเนี่ยมาดิ
โอ้ผู้เฒ่าบ่ท่านมาผู้เฒ่า
เออผู้เฒ่าจักสิมาเมื่อใดเฮาก็ต้องติดตามกันไปเรื่อยๆเอาเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะพระอาจารย์
จ้า
แม่น
อันนี้เป็นพ่อของพระอาจารย์
โอพอที่เสียไปแล้วเนาะ
เออเป็นพ่อที่ตายไปแล้วหลายสิบปีแล้ว ผมเป็นเล็กน้อยพุ่นน่ะ
อืม
เออ
คนได้มาหาพระอาจารย์
แม่น
ได้มาบอกว่าอยากสูบยา
แม่น
อันข้างล่างนี่เป็นเบอร์โทรอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ท่านไหนที่อยากร่วมทำบุญนะคะ เห็นชัดไหมคะ นี่เนาะค่ะ
อืม
หมายเลขบัญชีพระอาจารย์นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ชัดไหมคะ อยากร่วมทำบุญร่วมสร้างศาลานะคะ นี่เนาะค่ะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ แอดจะไม่โชว์นานนะคะ
อืม
คันเห็นแล้วก็แคปหน้าจอนะคะหมายเลขบัญชีหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้เลยนะคะ แต่ว่าเนาะค่ะท่านใดที่ได้หมายเลข เอ้ยได้เบอร์โทรพระอาจารย์ไปแล้วนะคะ ขอความกรุณานะคะ ถ้าหลัง
อืม
หลังเที่ยง
คันสองสองทุ่มเนาะค่ะ
สองทุ่ม
สองทุ่ม
พระอาจารย์ ขอสองทุ่มดีกว่านะคะกะคือบ่ต้องโทรมานะคะคันโทรเป็นไปได้ก็ให้โทษตอนเช้านะคะยามมื้อเว้นเนาะค่ะ
อืม อืม แม่น เออแต่ว่าเราบ่ทันคือเขา
มันก็
เพราะว่ายามมื้อเช้าก็ไปบินบาต
ก็ให้เบิ่งในติดตามใน YouTube นำเนาะค่ะ
แม่น
ให้ติดตามผ่านทาง YouTube ด้วยนะคะ เพราะว่า
แม่น
ต่อไปนี้คิดว่าทีมงาน YouTube นะคะ หลาย ๆ ช่องจะเข้ามานะคะ จะเข้ามาดูอยู่นะคะ
แม่น
หลายๆช่องเนาะค่ะ
อืม
เดี๋ยวติดตามได้หลายช่องทางนะคะเพราะว่าทีมงานของแอดนะคะ มนทการพารวยแม่น้อยพารวยเจ๊ตู่พารวยโก้พารวยจิ๊ดพารวยแม่นางพารวยสอพาโชคอาสอพารวย
อืม
Channel รับมณี Channel เฮฮาพารวยนะคะ อันนี้คือทีมงาน
น้องเบล
ที่ประจำอยู่นี่นะคะ
จ้า
แล้วก็อาจจะมีทีมงานที่อยู่อีกฝั่งบุรีรัมย์สุรินทร์อุ้ยหลายค่ะ เพราะว่าการโทรมากลางดึกนะคะ มันจะเป็นการรบกวนพระอาจารย์นะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะบางครั้งพระอาจารย์ก็จะทำวัดเนาะคะสวดมนต์บ่มีเวลาสวดมนต์เลยนะคะ
แม่นเออ
มันมีหอดเวลานอน
กับบ่มีหอดเวลาฝันบอยให้ต้นพระอาจารย์ฝันต้องว่าแต่ว่าโทรศัพท์ดังอยู่หมดคืนว่าซั่นค่ะ
เออ เนาะบางคนเขาเจ้าก็ของใจว่าบ่เน้นเลขสองบ่บ่เน้นเลขศูนย์สองให้เน้นเด้ผมผมกลมให้ความมาทายเห็นนี่เนาะ
ค่ะ
เออ
เห็นค่ะเห็นค่ะ
อันนี้ก็เลขแม่ผมก็เน้นให้ เน้นให้สองตัวสองตัวนี่
สองคู่นี่เนาะค่ะเนาะ
สองคู่นี่ขีดให้เลย
อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะคะ
แต่ผ่านมาให้เบิ่งนำเออ
แม่ค่ะนี่พระอาจารย์นิมิตตองวัดมีมีแค่นี้นะคะหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วก็สองศูนย์นะคะ
จะ เออ เออบ้านนี้บ้านนี้เขาเจ้าก็ว่า ญาติโยมมันว่าขัดเลขออกแล้วจะเฮ็ดมันก็ถือตัวบ่แม่นครับเบิ่งหลักฐานเอา
แม่นค่ะ
YouTube ก็หลาย พระเพิ่นบ่เฮ็ดจังซั่นดอกเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
เออพระเพิ่นบ่มีบักอาจได้เฮ็ดว่า
เห็นค่ะ FC เพิ่นเบิงเพิ่นกะว่าเพิ่นแคปไว้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อแล้วมือหวยออกแอดกะสรุปตัวเลขไปเบิ่งได้นะคะ
เออ
สรุปตัวเลขของวัดดงนาเพลินมีสองศูนย์โตเมืองเกื้องอยู่นะคะ
แม่น
บ่แม่นว่าหวยออกแล้วจังค่อยมาเว้านะคะ
แม่น
คนที่เว้าของสั่นแสดงว่าเพิ่นบ่ได้เบิ่งอีหลีค่ะ
แม่นอยู่แม่น
เพิ่นบ่ได้เบิ่งเพิ่นเบิ่งบ่หมด
เออ
บ่เพิ่นมาเบิ่งเลยเพิ่นเพิ่นคือเพิ่นอยากเว้า
อืม ก็
อืม
ก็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 จะขอบอกเอออยากขอบอกผู้เพิ่นโทรมาบอกหลายคนเลยที่ว่าบ่ให้บ่ให้ปล่อยบ่ให้ปล่อยแนวทางใส่ YouTube มันบ่ได้ดอก YouTube เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างผม
แม่นค่ะคิดจังซั่นก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ
เออ เขาเจ้าเขาเจ้าว่าบ่อยากให้ปล่อยใส่ว่าซั่น
อันนี้ก็ขอ
ข้า
ก็
ขอ
เจ้าย่านมันอั้น
หลายคนอยู่ที่โทรมาหลาย
ขอ
ข้า
คน
ขอในความในความที่ว่าเป็นเป็น
เจ้าย่านมันอั้น
YouTube ช่องแรกๆที่เขามาทีมงานที่เขามานะคะ
เออ
คุณรู้จักวัดดงนาเพลินรู้ว่าวัดดงนาเพลินก็เพราะ
ก็เพราะ YouTube
YouTube นะคะ อันนี้ก็ให้
แมนแมน
ค่ะ
เห็นใจ YouTube นํเนาะค่ะ
แมน
ค่ะ
คันพวก YouTube บ่เข้ามานะคะ
อืม
พวกท่านก็บ่เห็นนะคะบ่เห็นเลยว่ามีวัดดงนาเพลิน
อืม ว่าเลขมันซื้อบ่ได้
มันก็เนาะค่ะพระอาจารย์ก็
ค่ะ แต่ว่าอั่น
คนที่ซื้อได้เพิ่นก็ซื้อได้เด้อค่ะ
เออผมเลยว่านี่ที่ได้อิหยังขึ้นมาจากวัดนี่ก็ย้อน YouTube คันบ่มี
อ่า
แม่นค่ะ
YouTube ดึงปัจจัยผู้ร่วมปัจจัยเขามาให้ก็บ่มีหยังแม่นบ่ล่ะ
จากตะกี้เนาะค่ะพระ
แม่นค่ะ
เออแม่นหกหก
อาจารย์ปีตาปาแล้วก็
แม่น
โซลาร์เซลล์นี่ก็บ่ท่านมี
บ่มีหยังในน้ำในบ่ได้มีเลย
ไฟฟ้าพระอาจารย์ยังได้แก่นะคะ
เออแม่นแม่นแม่น
น้ำยัง
ถ้าติด
เออ
ได้เข้าไปในบ้านมาใส่
แม่นค่ะ
แม่น
ไปเอารถไปแก่อยู่ในบ้านอยู่เพราะว่าวัดก็อยู่ห่างหมู่บ้านเนาะค่ะ
เออเออก็ ขอขอแก้ทางไปนำเอาคอยแก้ทางไปนำเนาะ
แม่น
เออก็ว่า มันบ่แม่นมันบ่มันคนหน่อยคนมันคนหลายคนแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออคนเป็นเบื้องเป็นล้านๆคนก็ต้องมีผู้ตีเตียนแหน่
แม่นค่ะแต่
ก็บ่แม่นก็ขอแก้ต่างไว้นำเนาะ
ค่ะ
เออก็เป็นที่ดีของเฮา
แต่ว่าก็ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราแบ่งปันนะคะ
อืม
คนที่คนที่เพิ่นได้โชคเพิ่นก็ร่วมสร้าง
อืม
บางคนเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นก็บ่รู้ว่ามีวัดนี้เนาะค่ะ
แม่น แม่น แม่น
เพิ่นก็ได้ทำบุญเพิ่นก็
แม่น
เพิ่นก็ขอบ
อืม
เพิ่นก็ว่าถือว่าเพิ่นเพิ่นได้ทำบุญทางไกลนะคะ
แม่น
ผู้คนผู้ที่เพิ่นนั่นถือกงวดวังหันนั่นสองแสนเจ็ดงวดนี้เพิ่นได้บ่ค่ะอาจารย์
อืม เพิ่นเพิ่นบอกแตะโยม2002เพิ่นบ่ได้ซื้อ
โอ้
อืมเพิ่นบอกแตะโยม อืม
อ๋อกสิเพนแล้วเนาะค่ะพระอาจารย์เพิ่นกสิเพน
พระอาจารย์เนาะสิไปเพ่นเนาะเด้บัดที่นี่จ้ะ
ครับเอา
อันนี้เป็น FC นะคะ คุณวราพรอิเสงนะคะ ฝากแอดรวมทำบุญตั้งงวดก้อนพุ่นละค่ะ
ค่ะ
โอ้
แต่ว่าแอดบ่ได้เข้ามานะคะเพิ่งได้
เพิ่งได้เข้ามาเนาะค่ะเนาะ
แม่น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 
เข้ามาแต่ว่า เงินทุกบาทที่ FC นะคะ ให้แอดเป็นสะพานบุญที่บ่ได้โอนเข้าหมายเลขบัญชีพระอาจารย์อาจจะ
อืม
ค่ะก็สรุปตัวเลขเนาะค่ะ สรุปตัวเลขนี่เป็นเลขนิมิตของพระอาจารย์ดงนาเพลินนะคะแปดห้าแล้วก็เก้าศูนย์นะคะแปดห้าแล้วก็เก้าศูนย์เพิ่นฝันตองวดเลยนะคะ เพิ่นฝันเห็นพอเพิ่นนะคะแปดห้าแล้วก็เก้าศูนย์นะคะ สำหรับเลขน้องแมวแพรวพราวนะคะน้องแมวแมวหน่อยแพรวพราวนะคะ ชุดแรกเพิ่นก็จับให้ได้อยู่ที่หกเจ็ดห้านะคะ ชุดที่สองก็คือห้าสองแปดนะคะห้าสองแปดเป็นจับคู่ให้ได้ก็อยู่ที่สองแปดหกเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะค่ะ ที่เพิ่นมักมักเด่นเด่นๆเนาะค่ะ ก็คือเก้าเจ็ดนะคะ ค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องจี๊ดพารวย แม่นางพารวยนำแน่เด้อค่ะถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่าน ถูกหวยรวยเงินทองนะคะเฮงๆปังๆ ในวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นี้เด้อค่ะ ถ่ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ค่อยพอกันไหมในคลิปหน้าเด้อค่ะ。